ความภูมิใจของพ่อแม่ ลูกสาวกวาง เข้าพิธีรับชุดครุย เรียกได้ว่าเป็นครอบครัวที่อบอุ่นและน่ารักมากๆเลยทีเดียวสำหรับครอบครัวของคุณแม่กวางกมลชนกเขมาโยธิน และคุณพ่อน็อต-นุติ เขมะโยธิน เป็นตัวอย่างที่ดีเลยทีเดียว ที่มีลูกที่น่ารักและตั้งใจเรียนเป็นอย่างมาก เรียกได้ว่ายิ่งโตยิ่งสวยและน่ารัก แถมเก่งมากๆอีกด้วยสำหรับน้องเนย ลูกสาวของคู่รักนักแสดงรุ่นใหญ่ที่สวยหล่อตลอดกาลอย่างคุณแม่กวางกมลชนกเขมาโยธิน และคุณพ่อน็อต-นุติ เขมะโยธิน โดยเราจะเห็นความเคลื่อนไหว พัฒนาการ ภาพสวยๆของน้องเนยผ่านทางโซเชียลแม่กวางกันมาตลอดอยู่แล้ว ล่าสุด แม่กวางโพสต์ภาพน่าประทับใจ และข้อความชื่นชมน่ายินดีกับน้องเนยเรื่องเรียนที่บอกว่า วันนี้น้องเนยเข้าพิธีรับชุดครุยค่ะ เรียนมัธยมปีสุดท้ายแล้ว เรียกว่าเป็นซีเนียร์ เป็นพี่ใหญ่ที่สุดในโรงเรียนนานาชาติร่วมฤดี RIS แล้ว อีก1 ปีเท่านั้น น้องเนยจะจบเกรด 12 และเข้าเรียนต่อในมหาวิทยาลัย ตอนนี้เตรียมสอบอย่างขมักเขม้น จึงไม่ค่อยได้มาร่วมไลฟ์กับคุณแม่ในแฟนเพจ เป็นอีกภาพหนึ่งในวันดีๆของครอบครัว เรามาฝากทุกคนกันค่ะ ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามเป็นกำลังใจให้กวางนะคะ #ชีวิตคิดบวกของกวางกมลชนก ต่อมาแม่กวางโพสต์ว่า 2 ปีก่อนมางาน Senior Convocation พิธีมอบเสื้อครุยขึ้นเกรด 12 ของน้องเน็ต มาปีนี้ถึงคราวน้องเนยเป็นพี่ใหญ่ในโรงเรียนเข้าพิธีนี้บ้าง กลางปีหน้าน้องเนยจะได้เข้ามหาวิทยาลัยตามพี่เน็ตไปติดๆแล้วค่ะ วันนี้ฟ้าฝนไม่เป็นใจเลย ถ่ายรูป outdoor ได้นิดเดียว ทั้งเด็กทั้งผู้ปกครอง เปียกปอนกันไปตามๆกัน ก็สนุกไปอีกแบบ แถมขอบพระคุณ พี่กิ๊ก เจ้าของร้าน Samantha Florist รุ่นพี่ราชินีที่น่ารัก ที่จัดช่อดอกไม้สวยๆ แถมทำมงกุฎดอกไม้แสนหวาน ให้น้องเนยในโอกาสพิเศษนี้ด้วยนะคะ #ชีวิตคิดบวกของกวางกมลชนก #Samantha Florist #ชีวิตคิดบวกของกวางกมลชนก